สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูไส้ย่างนะคะ วันนี้เราจะมาย่างไส้ใหญ่หมูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ วันนี้เราจะย่างไส้ใหญ่กันนะคะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็มีไส้หมูนะคะ วันนี้เราใช้เป็นไส้ใหญ่นะคะ ถัดมาก็จะเป็นเกลือ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะล้างทำความสะอาดไส้หมูนะคะ ล้างหลายๆน้ำเลยนะคะ ใช้น้ำส้มสายชูล้างนะคะ หลังจากล้างทำความสะอาดไส้หมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาไปต้มค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ตั้งหม้อใส่น้ำนะคะ จากนั้นก็ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ ต่อไปก็ใส่ไส้หมูลงไปต้มได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มไส้หมูสุกแล้วนะคะ ใช้เวลาต้มทั้งหมด ยี่สิบ นาทีนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะตักออกนะคะ แล้วเอาไปหมักเครื่องก่อนจะย่างนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราต้มไส้ใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ต่อไปก็ใส่พริกไทยดำลงไปค่ะ แล้วก็กระเทียมนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เพิ่มซอสปรุงรสฝาเขียวไปอีกสักหนึ่งช้อนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะหมักไส้ทิ้งไว้ สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปย่างกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ไส้ย่างของเราก็สุกแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นไส้กันเลยนะคะ ไส้ของเราก็ต้มมาแล้วหนึ่งรอบนะคะ ก็ไม่กลัวว่าไส้จะไม่สุกนะคะ สุกแน่นอนนะคะ แต่ว่าเพิ่มความอร่อยก็ กรอบๆหน่อยก็ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ใส่พริกป่นลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ จากนั้นก็ใส่ผงนัวลงไปสักหน่อยค่ะ ต่อไปก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ ต่อไปก็ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ต่อไปก็ชิมรสชาติตามชอบได้เลยค่ะ พอได้รสชาติตามชอบแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะโรยหน้าด้วยต้นหอมซอยนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับ น้ำจิ้มไส้หมูของเรานะคะ สำหรับเมนูไส้หมูย่างกับน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ